สำหรับรูปนี้คือพีระมิดนะครับสำหรับพีระมิดเราจะเรียกตามฐานเนาะซึ่งจากรูปของเราเนี่ยคือพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม คำสั่งให้หาพื้นที่ผิวและปริมาตรเนาะก่อนอื่นไปดูสูตรก่อน พื้นที่ผิวของพีระมิดสูตรคือพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้าง ซึ่งพื้นที่ผิวข้างสูตรคือเศษ1ส่วน2คูณความยาวเส้นรอบรูปของฐานคูณกับสูงเอียง ส่วนปริมาตรของพีระมิดคือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูง สำหรับโจทย์ของเราเนาะต้องการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรทีนี้รูปนี้เป็นรูปพีระมิดดูจากฐานแล้ว ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย จัตุรัสถูกต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสฉะนั้นพื้นที่ฐานของครูก็คือด้านคูณด้าน ซึ่งแต่ละด้านยาว 9 ก็เลยได้เป็น9คูณ9เท่ากับ 81 ตารางหน่วย ต่อไปพื้นที่ผิวข้างจากสูตรเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบรูปของฐานคูณกับสูงเอียง คุณครูแทนค่าเศษ1ส่วน2คูณกับ9คูณ4 4 ตัวนี้มาจากไหนเอ่ย ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้าน 4 ด้านครูก็เลยเอา 9 มาคูณ 4 เลย แล้วก็คูณกับสูงเอียง สูงเอียงก็คือ 5 พอคำนวณออกมาแล้วจะได้เท่ากับ 90 ตารางหน่วย ทีนี้พื้นที่ผิวทั้งหมดของพีระมิดสูตรคือพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้าง ก็เลยได้เท่ากับ 81 บวกกับ 90 จะได้เท่ากับ 171 ตารางหน่วย ต่อไปปริมาตรของพีระมิดมาจากสูตรเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูง พื้นที่ฐานมาจากด้านบนอยู่แล้ว ฉะนั้นคุณครูแทนค่าเลยก็คือเศษ1ส่วน3คูณ 81 แล้วก็คูณความสูงคือ 4 ก็เลยได้เท่ากับ 108 ลูกบาศก์หน่วย